สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำที่ประโคนชัยนะครับ สนามบินเก่า ผ่านมาครับบรรยากาศเริ่มกลับมาคลึกครื้นเหมือนเดิม โอ้ทางโน้นน่าจะมีช็อตเด็ดครับ แต่ว่า เราแวะผ่านมาแป๊บเดียวครับ เก็บบรรยากาศให้ชมกันก่อน ช่วงนี้ก็กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ครับ ลมแรงมากครับช่วงนี้ ตรงนี้ก็มีซานี่ครับอยู่สามคัน แล้วก็จอดอยู่ด้านล่างคันขาวแล้วก็ฮีโดรแม็กครับ ลมแรงนิดนึงครับ เสียงลมอาจจะรบกวนนิดนึง ไกลๆโน้นก็ ฮีโดรแม็กอีกคันนึงครับ ทางนี้ก็เป็นโกปิโก้ สองคัน นี่คันหนึ่ง อ่า ด้านครับ นี่ครับน้ำก็ บริหารจัดการน้ำได้ดีครับ น้ำ ตรงที่ขุดนี่ทำงานได้แล้ว ปีนี้ประโคนชัยถือว่าน้ำเยอะมาก ทางด้านโน้นครับ ทางด้านซานี่ฝั่งโน้นครับ ทางออกน่าจะมีอะไรเด็ดๆ โอ้ลมแรงจริงๆ เอาครับมาเก็บบรรยากาศ หลังจากห่างหายไปนานครับเอาพอแค่นี้ก่อนคร่าวๆ วันนี้มีเวลาแค่นี้ครับเดี๋ยวลากันตรงนี้เลยครับสวัสดีครับ